คณะผู้เลือกตั้งโหวตรับรองโจไบเดนชนะเลือกตั้ง โจไบเดนได้รับการยืนยันในฐานะประธานาธิบดีคนถัดไปของสหรัฐ หลังคณะผู้เลือกตั้งรับรองชัยชนะของเขาเหนือโดนัลด์ทรัมป์อย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็ตามกระบวนการเลือกตั้งยังไม่สิ้นสุด คณะผู้เลือกตั้งของสหรัฐได้เปิดประชุมลงมติในวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น เพื่อรับรองให้โจไบเดนเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี แม้ทรัมป์ยังคงยืนกรานไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ สำหรับในครั้งนี้แคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นรัฐที่มีประชากรมากที่สุด ได้ตัดสินให้โจไบเดนเป็นผู้ชนะ ซึ่งการลงคะแนนเสียงเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไบเดนได้คะแนน 306 เสียง ส่วนทรัมป์ได้เพียง 232 เสียง ก่อนหน้านั้นคณะผู้เลือกตั้งในหลายรัฐสมรภูมิ ซึ่งเป็นรัฐที่ทรัมป์ไม่ประสบความสำเร็จในการพยายามเปลี่ยนผลการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นแอริโซนา จอร์เจีย มิชิแกน เนวาดา เพนซิลเวเนีย และวิสคอนซิน ต่างก็โหวตเลือกให้กับโจไบเดน เพื่อเปิดทางให้เขาได้เตรียมสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนี้ เคียงคู่กับกามาลา แฮร์ริส ซึ่งเป็นว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐ การประชุมของคณะผู้เลือกตั้งทั้ง 538 คนถือเป็นขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการเลือกตั้งสหรัฐ เพื่อยืนยันผลการเลือกตั้งทั่วไปโดยกฎหมาย รัฐบาลกลางจะกำหนดวันและเวลา เพื่อให้คณะผู้เลือกตั้งลงคะแนนเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดี ซึ่งในครั้งนี้ตรงกับวันที่ 14 ธันวาคม ทั้งนี้แล้วการลงคะแนนเลือกตั้งของคณะผู้เลือกตั้งยังไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สำหรับขั้นตอนต่อไปคือในวันที่ 23 ธันวาคม รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ซึ่งมีสถานะเป็นประธานวุฒิสภาโดยตำแหน่ง จะทำการรับมอบใบรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ จากคณะผู้เลือกตั้ง จากนั้นในวันที่ 6 มกราคม 2021 สภาคองเกรสจะจัดการประชุมร่วมวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร และจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม 2021